สวัสดีครับผม เฮียเขิน
เจอกันอีกแล้วนะครับ กินกับหยองนะครับ วันนี้ก่อนที่เราจะไปกินนะครับ
เราจะพามาดูการทำลาย
เรือกอและนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่าการแกะสลักเรือมันเป็นยังไงนะครับเขินครับมันกำลังแกะเรือโคตรสวยเลยเราจะไปดูกัน
อ่ะตั้ง เจ๊
เรือที่เราได้เห็นอยู่ ตอนนี้นะครับก็คือเรือกอแระ
กอและ
กอและครับ
เรือกอและนะครับ
เป็นเรือของชาวประมงที่หาปลาครับ
ใช่
การที่จะบ่งบอกว่าคนที่มีฐานะหรือไม่มีฐานะนั้นเขาดูกันที่เรือที่มีลวดลายครับ
ใช่ เฉพาะคนที่อยู่ชายฝั่งทะเล
ใช่ชายฝั่งทะเลเกิดมีลวดลายแบบสวยงามแสดงว่าคนนั้นนะครับเป็นคนที่มีฐานะ
ไม่ใช่เรืออะไรอย่างเดียวนะครับ ก็คือขนาดเรือ
เอ่อขนาดเรือด้วยครับว่า
จะบ่งบอกเลยว่า
เป็นคนที่ร่ำรวยมีเงินมีทอง
ใช่ ยิ่งยิ่งมีเรือหลายๆลำเนี่ย แสดงว่าโคตรรวยเลยครับ
รวยครับเพราะเรือแต่ละลำเนี่ยมันอยู่ที่หลักแสนหลักล้าน
หลักล้าน
แต่
บาง
บางเรือก็หลักหลักพันไม่ค่อยมีนะครับส่วนใหญ่มีแต่หลักหมื่นขึ้นนะครับนี่คือข้อมูลบางส่วนเท่านั้นครับกินข้าวไหม
ใช่ใช่ ไปพาไว้นี่ก็อยู่ทะเลแล้ว เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารร้านอาหารชายฝั่งทะเลหาดนราทัศน์นะครับหาดนราทัศน์ก็มีเยอะนะร้านว่าเราจะเลือกอาหารร้านที่ดีที่สุดนะครับ ที่เราที่เราว่าอร่อยที่สุดนะครับ ไปตากล้อง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
หาดนราทัศน์
หาดครับเรามารับประทานอาหารนะครับที่ร้านกระสง
ตามคำขอของน้องๆนะครับ ที่โรงเรียนว่าให้
ว่า ให้เราพามา
พี่หยองนะครับ ไปทำ
มาใช่ครับพามากินพามากินเที่ยวครับเดี๋ยวเราจะเข้าร้านไปสั่งอาหารกันนะครับโอเคเราจะเดินเข้าร้านกันแล้วนะครับร้านกระทรงเบอร์แปดนะครับ
กินกับหยองโอเค สั่ง โอเคครับ ตอนนี้เมนูก็มาถึงแล้วอันนี้อธิบายเกี่ยวกับร้านแถวหาดนราทัศน์หน่อยว่าปกติแบบไหน
ปกตินะครับร้านแถวนี้ก็จะเปิด
ทุกวัน
ทุกทุกวันครับ ซึ่งก็มีหลายร้านนะครับ มาเลือกทานกันได้เลยนะครับมีเยอะมากครับบรรยากาศบรรยากาศแถวนี้ก็ดีๆนะครับ
ตั้งแต่มีจุดแถวหาด ยิ่งถ้าเราไปกินแถวหาดนราทัศน์นะครับ
ใช่ครับ
มันก็จะยิ่งดีแต่ว่าเรา
ลมพัดเย็นสบาย
แต่เราขอเลือกร้านนี้ดีกว่าเพราะว่าเห็นว่าอร่อย
ใช่ครับ ได้ได้ยินข่าวมา
อ่า ตาม ตามสโลแกนของเราก็คือ
ครับสโลแกนของเราคือกินอิ่มถูกอร่อย
ร้านแถวหาดนราทัศน์ก็จะมีโต๊ะแบบนี้นะครับแล้วก็มีนั่งเลยจะไม่เหมือนถ้าถ้าแถวภูเก็ตก็จะมีแบบเก้าอี้มี
ใช่ครับเป็น ใช่เก้าอี้เก้าอี้
ร่มอะไรแบบนี้แต่หาดนราทัศน์จะเป็นแบบนี้นะครับเหมือนเต็นท์
ใช่ครับ เป็นเป็นร้านแบบธรรมดาสไตล์บ้านเรานะครับ สามารถเห็นได้ทั่วไปนะครับ เกิดมานราธิวาสเดี๋ยวเราจะสั่งอาหารกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อาหารก็มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูแรกกันเลย เมนูที่หนึ่งนั่นก็คือซุปเนื้อเนื้อวัวนะครับ
นี่ครับ
ดูดูว่ามันน่ากินขนาดไหน
ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> กูเห็นอะไรทำไมถั่วงอกมันเยอะกว่าเนื้อ ต่อไปก็จะเป็นไข่เจียวนะครับ ไข่เจียวและเป็นเห็นน้ำตกครับน้ำตก แล้วก็จะมีกระโปะก็ผัดคะน้า
อันที่จริงสั่งผักบุ้ง
ผัดผัดบุ้งครับแล้วก็ส้มตำไทยครับตำไทย
แต่ไม่มีนะ
แล้วก็ข้าวเปล่า
ยังมีอีกหนึ่งอย่างยังไม่มาถึง
ตำตำมาแล้วก็ อะไรอีกหนึ่งอย่างครับ
ยำทะเลนะครับ
ยำทะเลนะครับนี่คือเมนูคร่าวๆของเราที่เราพามากินในวันนี้
เดี๋ยววันนี้
รสชาติมันจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับ นะครับ นะครับกูขอกินน้ำซุปแบบดิบๆ
ไม่โรยไม่
อืมอร่อยครับ
แต่ว่าเราต้อง
เค็มๆเผ็ด
ตาม แต่เราต้องตามรสชาติตามปากของเรา
ๆมึงอย่าเพิ่งปรุงตอนนี้ อย่าลืมกระทืบไลค์ครับ
มันก็คือรายต่อไปนะกูจะแดก
ผมก็ไม่ค่อยหิวเลยนะครับ
โอ้ ตามหยองนะอร่อยทุกอย่าง
อร่อยครับ อร่อย ดูเขากินคนเดียวเขาไม่สนใจใครครับ
เดี๋ยวเราจะกินพร้อมกับตากล้องนะสงสารตากล้องนะ
เนาะ ครับสงสารตากล้อง
น้ำลายมันย้อยหมดแล้วโอเคครับ
แล้วเราแล้วค่อยมาดูว่า
กินเลย
<laughs> ก็กินตอนเสร็จแล้วกันแล้วครับ ก็ตอนนี้เราได้ทำการกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ดูเกลี้ยงครับ หมดเกลี้ยง แสดงว่าอาหารที่นี่อร่อยมากครับ ต่อไปก็จะเป็นการทายราคานะครับ เพราะว่าตอนสั่งนั้น
มีเกณฑ์ไหมครับว่าถ้าทายผิดแบบนี้
เดี๋ยว ก็เพราะว่าตอนสั่งอะครับ มันจะเป็นเมนูนะครับที่ไม่เขียนราคาไว้ให้ ก็เลยเดาไม่ได้ เราก็เลยตั้งเกมนี้ขึ้นมาครับ ทายราคานะครับ ทั้งหมดนี่เท่าไหร่
ไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะครับให้ใกล้เคียง
ครับ ใกล้ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียง ถ้าเกิดเกมเรามีอยู่ว่าให้ทุกคนทายนะครับว่าใครจะเป็นคนชนะ คอมเมนต์ คนที่แพ้ก็จะต้อง
ทำโทษ
ถูกถูกทำโทษครับ ไม่เคยครับ ก็จะจะโดนทำโทษนะครับ ซึ่งการลงโทษนี้เราจะให้ที่ดูคลิปของเราเป็นคนคิดนะครับ
ซึ่งโทษนี้นะครับ เราจะใส่ในคลิปหน้านะครับ
ครับ
ซึ่งคลิปนี้มีความพิเศษมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำโทษที่จุดจุดจุด
เราค่อยมาดูกันนะครับ ว่าเราจะไปทำโทษที่ไหนกันเดี๋ยวเรามาลองทายราคากันเลยนะครับ
โอ
ยองก่อนนะครับ
เราว่าอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท
ว่ามันน่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
คิดว่าอยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบ
ประมาณสามร้อยห้า นี่คือการทายราคาของเรานะครับ ตอนนี้นะครับ คนที่ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ก็
นี่นี่นี่ใคร
ผู้ผู้ทายใกล้เคียงที่สุดนะครับ นั่นก็คือหยองนะครับ และเรามาดูกันว่าเรามาดูกันนะครับว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิกที่บอสสิงห์นะครับ
เราจะโดนอะไรกันนะครับ คนที่จะลงโทษพวกเราคือหยอง และแต่คนที่คิดว่าจะให้ลงโทษอะไรคือพวกคุณนะครับ คนที่ดูคลิปเราอยู่
อยากให้เราทำโทษยังไงนั้น
อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับ
คอมเมนต์มา
ถ้าไม่คอมเมนต์นะเราคิดเองครับ ถ้าไม่คอมเมนต์
อะไรนะ
อย่าลืม subscribe ด้วยนะครับ กระทืบไลค์ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้เลย
หน้าคนนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้พาทุกท่านมา
มาอิ่มแล้ว
มาอิ่มกันแล้วนะครับ ถ้าเกิดอยากมามาเที่ยวมากินในร้านนี้ก็ได้นะครับ ร้านอยู่ที่หาดนราทัศน์นะครับ คลิปหน้านะครับ เราจะไปที่ไหนก็อย่าลืมตามกันนะครับผม
โปรดติดตาม
อาหารที่อื่นจะเป็นยังไง อาหารที่นี่ถูกใจท่านหรือเปล่า อย่าลืมมาดูกันนะครับว่า
มีความแตกต่าง
โอเคครับมีความแตกต่างกันอย่างไร ระหว่างร้านริมร้านที่นั่งชิลสบายกับร้านที่นั่งอยู่ในแอร์นะครับ
ไฮโซไฮโซเนาะ
ไฮโซเราจะพาทุกท่านไปไฮโซแอร์ชนบท
เออ
เราจะพาทุกท่านไปสวายเวิลด์กันครับ แล้วเรามาดูกันนะครับ บ๊ายบาย
ครับ